ธุนะคะ วันนี้จะให้ดูพระนะคะ ของแท้นะคะ อันนี้ใบรับรองมีเรียบร้อยนะคะ ของพระอาจารย์พรหมค่ะพระ อันนี้เขาเรียกว่า
อืม
ใบรับรองมีหมดเลยเห็นไหม
นะเออ
นี่ไง
ของแท้แน่นอนค่ะ
นี่ไงชื่อ
นี่
เออ
นี่ใบรับรองนะคะ
นี่ไง
อ่านี่
ชื่อคนรับรองพระเนี่ย
อยู่ในนี้
เห็นว่าเนี่ยมีหมด
เห็นไหม
เห็นนะคะขี้ดูได้เลยนะคะ
เออ เออ
เนี่ย
คือคนรับรองก็มี
ของแท้ นะคะ ถ้าสนใจติดต่อได้นะคะ
แต่ถ้าผ่านพวกนี้แพง
ติดต่อคอมเมนต์เข้ามาเลย
ถ้าผ่านพวกอมตะนี่นะแพง
เบอร์โทร
แพง เออ เออเนี่ย
0857732891 เบอร์โทร 0857732891 นะคะ เนี่ย
ไปซื้อกับมันก็ได้แต่มันก็ต้องหาเรา
สมเด็จนะคะ สมเด็จนะคะ ของแท้นะคะ เนี่ยรับรองแล้วใบรับรองมีหมดเลยค่ะ
เห็นก็โทรมาอยู่ ผมก็มันไปดูมันก็โทรมา
อ้าวก็ใช่ไงเขามีไงเขาก็จะแปะโชว์ไง
อืม
ถ้าใครสนใจเขาก็ลองโทรมา
อ่า โทรมา
ถ้าสนใจก็โอเคนะคะ
อืม
ตามชื่อผมเนี่ย
สมเด็จ
อยู่เขาเอาเบอร์โทรผมไว้อยู่
นะคะ
อืม
เออ มันก็ขายเหมือนกันอ่ะ
ตามนี้นะคะ
มันก็ถามอาจารย์ปล่อยไม่ปล่อยมันก็โทรมา
สวยไหม
อาจารย์ปล่อยเท่าไหร่300,000 400,000แม่งปล่อย600,000 700,000นั่นแหละเป็นล้าน อืม
เห็นไหมคะ ลองดูนะคะ ถ้าติดต่อก็ 0857732891 ค่ะ
อ่ะ
ติดต่อได้เลยนะคะ
ดูว่าจะได้ไหมอ่ะ
โอเค
ได้
สาธุ ของแท้นะคะ
<laughs>
ถ้าใครชมนิยม
บารมีอ่ะ
ชอบนะคะ เอาไปเป็นเขาเรียกว่าไปเป็นสมบัติหรือเอาไป บูชาหรือ เป็นสิริมงคลกับตนเองนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ของแท้ค่ะ ควรเก็บรักษาไว้นะคะ ได้ดีค่ะ คนไหนที่รักพระชอบพระเล่นพระนะคะ ชอบเก็บสะสมค่ะ ได้เลยค่ะ สาธุสาธุค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ สาธุ บ๊ายบาย
อืม เก่งไหม
เดี๋ยวพูดราคาที่คน
เงินไหนวะ